แล้วเป้าหมายของเราต่อไปในอนาคตสักอีกห้าปีสิบปีของ COVERMAT จะเป็นยังไงอะคะ
ตอนนี้เราเรามีเริ่มเตรียมตัวแล้วครับ ปัจจุบันเนี้ยลูกค้าเราไม่ได้มีเฉพาะในไทยละ เราเริ่มมี export ไปที่เวียดนาม ก็คือพูดง่ายๆว่าโรงงานผลิตที่เขามีสาขาอยู่ที่เวียดนามเนี่ยเขาก็เริ่มรู้จักเราละเขาก็เริ่มมีซื้อเรา
ค่ะ
direct export ไป แต่ว่ากลุ่มธุรกิจที่ผมว่ามา S-curve เนาะเรื่องที่เป็น Data Center พี ซี บีเอ
อืมอืม
Semiconductor มาเลเซียที่อยู่ใกล้ๆครับโซนปีนังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง target ที่จริงๆตอนแรกเนี่ยมองไว้ว่าปีหน้า
ค่ะ
คือถ้าเราแข็งแรงในส่วนของเรื่อง เอ่อเงินทุนอะไรตรงนี้ปุ๊บเนี่ยปีหน้าเนี่ยคิดว่าปีนังก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราอยากจะขยาย แต่ว่าตอนนี้ผมคงไม่ได้ไปทีเดียวแบบสิบประเทศเพราะว่า
อืม
เอ่อเคยมีบทเรียนละที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราพอเราไม่พร้อมแต่ใจเราอยากจะแบบขยายให้ไวที่สุด เพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
timing มันมาแล้ว แต่พอเราไม่พร้อมเราทำเขาเรียกว่า
มันก็ไปไม่ได้
เราทำสาขาแรกยังไม่ดีเนี่ยสาขาที่สองมันจะดียาก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องระวัง เราก็ make sure ว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้ไปคนเดียวละ แต่เราอาจจะมีpartner ที่รู้สึกว่า เห็นเหมือนกันเนาะแล้วเราไปลักษณะที่เป็น synergy แผนของเราก็คือแน่นอนเราอยากจะขยาย global footprint ที่อยู่ใน
ค่ะ
Southeast Asia เนี่ยครับเราเราอยากจะขยาย COVERMAT เนี่ยกระจายไปอยู่ในภูมิภาคตรงนี้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ supply chain มันมันอยู่ใน มัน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 อยู่ใน Southeast Asia ครับมันมาแน่ๆ